สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า
ผันปือมั่งที่บ้าน
อ๋อเขาไม่ซื้อวันนี้ น้ำก็ยังขึ้น น้ำเลนุ่น เหมือนเดิมมาแหละ
ฝนยังตกเยอะไหม
วันนี้ฝนแรง
อืมดีจังที่กรุงเทพหนาวอ่ะ อากาศเย็น
นั่นแหละน้ำเลอย่างนุ่นอยู่ทีนี้ถ้าอากาศหนาวฝนกลางใต้มันไม่ตกแต่ว่า วันนี้ไม่ตก
ใช่ดีแล้วนี่ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันอืม
ไม่เลยสบายมาก
<laughs> ค่ะเมื่อวานไปฉีดวัคซีนมาแล้วที่เล่าให้แม่ฟังอ่ะ อืม
ไม่ ไม่มีอาการแพ้อะไรมาก
ใช่ค่ะไม่มีอาการแพ้อะไรมาแค่ปวดตรงที่เขาฉีดนิดเดียวอืม เดี๋ยวไว้คอยลุ้นตอนเข็มซองอีกที
นะ
ค่ะ นี่วันนี้ที่โทรมาหาแม่เพราะว่าจำได้ว่าเครื่องแกงขนมจีนที่บ้านส่งมาให้อันยังไม่ได้ใช้เลยอะ <laughs> ตั้งเป็นเดือนแล้วก็เลยว่าเอ้ยมันถึงเวลาคงต้องได้เอามาใช้แล้วเดี๋ยวกลัวมันจะเสีย อืม เลยว่ายีโทรมาถามแม่ว่าเออน้ำแกงขนมจีนสูตรที่บ้านอะ แม่ทำพันเฟ้อเพราะว่ากินมาตั้งแต่สมัยแม่เฒ่า แล้วก็แม่ทำให้กินก็ทุกคนก็ติดใจ เลยต้องโทรมาถามสูตร วันก้อนที่ถ่ายรูปให้แม่แล้วอะไปห้างอะที่ไปเจอปลาซาบะพอดีเลยเขามีปลาซาบะซอสกับปลานิลซอสคายอืมแล้วก็พอ
อ๋อ
เดินเดินไปเอ้าไปเจอมีซาบะยางพอดีเลยทารัตก็เลยซื้อซาบะยางมาจะได้ไม่ต้องมาทำเอง อืม
การนั้น เป็นปลาย่างหรือปลาต้มก็ได้แต่ว่าปลาต้มมันเรามันเนื้อมันไม่แห้งไง แต่เราก็ ถ้าซื้อปลาสดมาเราก็เอามาต้มให้เนื้อมันสุกแล้วก็แกะเอาเนื้อมัน
อืมแล้วแม่ว่าปลาอะไรร้อยว่ากันอะ
เนื้อปลาที่มันมันมันนั่นก็ปลานิ่ม อร่อยปลาซาบะก็อร่อย ปลาซาบะมันเนื้อมันจะมัน
เพราะว่าเห็นบ้านเราชอบใช้ปลานิล <laughs> เวลาทำ
เราว่าปลาเรามีละแต่บ่
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อเลย เนื้อมันมันดี ไอ้นี่ยัง
ใช่กินแต่กินแต่ปลานิลจนว่าอืมนั่นแหละอร่อยอะคิดว่าอร่อยแต่ว่าเห็นหลังๆแม่เริ่มใช้ปลาซาบะ
ความประหยัด เออ เอา เอ็นทุกคนก็ติดใจปลานิลในบ่อลังว่า
ใช่อันนี้ไม่เถียง เรานอกจากเครื่องแกงกับปลาแล้วยังต้องใช้อะไรเลยอะแม่
มี มีถั่วคั่ว อ่าตำตำให้ละเอียดตรงนี้
ค่ะ
ถั่วคั่วป่นนะ แล้วก็
อืม
เกลือแล้วก็น้ำตาล แล้วก็ไอ้ หัวหัวหอมสัตนาหัวหอมแดงนะ
อืม
สักหัวหนึ่งแอนไว้ปิดท้าย
อ๋อค่ะแล้วก็น้ำทีเนาะ
ถ้ามีน้ำทีถ้าปริมาณก็ลูกใจก็ใช้น้ำทีกลองใช่ไหม
ใช้ใช้น้ำทีกองมันก็จะค่อนๆอืม
ก็ว่าเอาน้ำผสมน้ำเอาน้ำ ใส่ลงไปเวลา ใส่หม้อตั้งไฟอะ
อืม
ถึงก็ พอมันร้อนตั้งย้ายเดือดน้ำเทีย
ค่ะ
เดี๋ยวมันแตกมันแต่ว่าไม่ไม่ต้องเคี่ยว แล้วก็พอมันร้อนร้อนเอาต้องคนๆอยู่เรื่อยคนน้ำที แล้วก็ใส่เครื่องแกงเนื้อปลาแล้วก็ถั่ว ก็คนคนส่วนผสมแล้วก็ ใส่เกลือกับน้ำตาลไปในนี้
อืม
ชิมชิมรส หวานเค็มให้กลมกล่อมตามที่เราชอบ
เครื่องแกงมันต้องกาปริมาณเป็นเปื้อ
เครื่อง เครื่องแกง ถ้าลูกทำ ก็ไม่มากก็ ลองเลยสักสองช้อนโต๊ะก่อนเพราะว่าเครื่องแกงนั้น อ่า มันมันไม่เผ็ด ไม่ไม่เผ็ดเครื่องแกงอ่าทั่วเนี้ยที่ส่งไปให้
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ามัน แต่เราใส่น้อยมันก็ไม่มีความหอมของเครื่องแกงเลย แต่ลองเลยสักสองช้อนโต๊ะแต่ว่าเพิ่มได้ถ้านั่นนั่น
อืม อืม
มันมันจะหอมเครื่องแกง
ค่ะ
แต่ก็ ให้มันละลาย ส่วนผสมกันในหม้อดีแล้วก็ปรุงรสเกลือกับน้ำตาลสองอย่างนะ
อืม
แล้วก็ให้มันเดือดสักพักแล้วสักเดียวนะแล้วก็ ก็ก็ได้แล้วแล้วก็ พอปิดไฟจะมาอ่าก็ซอยหัวหอม อ่าโรยโรยไป ในน้ำแกงแล้วก็ปิดฝาไว้สักห้านาที แล้วก็ ใช้ได้เนี่ยมันจะหอมน้ำแกง การเสร็จเรียบร้อย
โอ้โห ทำง่ายนะเนี่ยตอนแรกนึกว่ามันนี่ทำยากกว่านี้
ทำไม่ยากแล้วขั้นตอนมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก
อืม
แต่ว่าอะไรไม่ไม่ไม่ใส่น้ำข้ามเปียกนะไม่ใส่ไม่ใส่ส้มในเครื่องแกง
อ๋อเขาใส่น้ำข้ามเปียกกันเหรอ
ของคนอื่นๆที่ไปกินกินนั้นก็จะใส่
อื
ออกเปรี้ยวในน้ำแกงซึ่งที่บ้านนั้น
ม
เราไม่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 ใส่มะขามเปียกไม่ใส่ซอส
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ทุกคนจะชอบกินกันแบบนั้น
เราถึงมันก็จะมีพวกผักเคียงใช่ไหม
ไอ้อันนั้นทุก อาจจะให้ผักนอก
อืม
ก็เป็นผักดองผักสดผักนั่นแหละตามชอบเลย
ใช่ ผักดองอะที่แม่ทำอะอร่อยมากเลยอะแม่ใช้ผักหลายอย่างมาทำอะ
หลายอย่างผัก ก็มีถั่วงอกอ่าไอเนื้อหลอกก็ เอามาขูดขูดเป็นเส้นมันก็ทำส้มตำมาเลย
อืม อ๋อ
แล้วก็ เออเอามาดองกับน้ำส้ม ก็มีผักแตงกวาหยวก หยวกกล้วยก็เอามาดองกินขนมจีนอร่อยเลยกัน
แล้วก็อันนี้หัว หัวลูกจากหัวลูกจากดองอร่อย
เออ เออนั่นแหละที่บ้านนั้นก็มี พวกลูกจากก็เอามาฟันฟันแล้วก็ ต้มเทน้ำฟาดออกแล้วก็เอามาดองกับน้ำส้มเนี่ยนะ นะ
อืม
ไอ้น้ำส้มมันก็ทำได้เมื่อน้ำอาจารย์นั้น
อ๋อค่ะ
เปรี้ยวๆหวานหวาน ใส่เกลือน้ำตาลน้ำส้มน้ำส้มจากสีให้ไปอย่างนี้ก็ลองทำได้ ดองฟักมีฟักได้เอาดอง
ค่ะ
กินกับขนมจีนกัน ร่อยบอกให้มันเปรี้ยวข้างนอกนะ บางคนไม่ชอบเปรี้ยวซึ่งก็เลยว่าในน้ำแกงเราไม่ใส่ส้มมาเลย
อืมกากินเอาผักดองแกล้มแทนนะใครชอบเปรี้ยวเนอะ
อ่า ใช่
อืม
กับผักสดต่างๆที่ชอบ แต่มันไม่ได้ยุ่งยากหรอกตามน้ำแกงกินทั่ว
ใช่ทำง่ายมากเลยเดี๋ยวลองแลไว้ไว้ทำสำเร็จไหมเพราะว่าจำได้ว่าเออเวลากลับบ้านกลับใต้ทีไรแล้วพวกเราจะชอบ ลองเรียกร้อง <laughs> เรียกร้องให้แม่เท้าให้แม่ทำขนมจีนให้กิน
ใช่ งานบุญงานไรเนี่ยประจำบ้าน มา
อืม
กันเลยค่ะนมจีน ไม่ขาด
เป็นสูตรเป็นสูตรประจำบ้านดีแบบทุกคนติดใจ
แล้วก็ กินน้ำแกงสูตรนี้ สูตรอื่นไม่ชอบกันน้ำยาปูหัวได้ที่เขาจะอ่านชอบกันมาเขานิยมกัน ก็ยังสู้น้ำแกงสู้น้ำแกงตัวนี้ไม่ได้
นี่
ที่ชอบกันทุกคน
ค่ะ
ก็กินกูกับไปแกงไตปลาเนี่ยที่เดียวทำตาม แกงไตปลาสักห่ม้อกันอย่างกันแกงตัวเนี้ยเอา
อืมใช เราเราแม้รู้สึกเป็นเปอร์ทีพวกเราเวลา ไม่ใช่แค่ลูกๆนะนานาอืมเวลากลับบ้านก็อยากให้ทำให้กิน เหนื่อยไหมเวลาเวลาพวกเรากลับไปตะลุย <laughs> ไปลุ่ม
ไม่ไม่เหนื่อยเลยชื่นใจทุกครั้งดีว่าทุกคนยังจำได้อยากกินรสมือที่ว่าเคยเคยกินเคยทำกันมาตั้งแต่ สมัยแม่เฒ่าแล้วพอแม่มาทำมา มาสืบทอดทำ
อื
กินกันในบ้านเออก็ยัง
ม
ยังติดใจกันยังอยากกินคือ จะปลื้มใจชื่นใจทุกครั้ง
เนี่ยก็เลยคิดถึงทำให้คิดถึงแม่เท้ากัน ว่าถ้าไม่หัดทำให้เป็นนะเดี๋ยวก็จะ พอทำแหมทำไม่ไหวอะไรแบบเนี้ยก็จะไม่มีใครทำเป็นแล้ว
อันแหละ เนี่ยนะแม่ก็
ได้ทำให้แม่กินมั่ง
ลูกๆทำไม่ทำไม่ได้เออทำให้แม่กินว่าง เออ
อืม ได้ค่ะเดี๋ยวจะลองแล้วว่าจะทำสำเร็จไหมถ้าทำสำเร็จเดี๋ยวลงคลิปให้แลนะ
จ้าเดี๋ยวรอเลย
เออถ้าสมมติว่าทำสำเร็จอืมก็จะได้กลับไปทำให้แม่กินกันนี่ไงเดี๋ยว
เดี๋ยว ละลูกมาเออมาทำ
เดี๋ยวรอ ใช่ค่ะ
กิน
เดี๋ยวรอเนี่ยได้วัคซีนครบแล้วจะแคบกลับบ้านเลย
จ้าจ้า
ค่ะแม่ค่ะพอกับแม่รักษาสุขภาพกันนะ
จ้าแข็งแรงอยู่
จ้ะ
เออรักษาสุขภาพดูแลตัวเองอยู่เลยจะไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้อะไรเลยรอลุ้นรอลุ้น
อืม ค่ะแม่รักแม่นะรักพอด้วย
จ้าจ้า
ค่ะงั้นแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ผักดองเป็นเครื่องเคียงที่คนใต้นิยมเอาไว้ทานคู่กับขนมจีนค่ะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยทำเหมือนกับการทำอาจาดเลย เราใช้เป็นแตงกวานำมาทำผักดองวันนี้ค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งจริงๆแล้วเรายังสามารถใช้ผักชนิดอื่นๆมาทำได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ ถั่วงอก แครอท เป็นต้นค่ะ จากนั้นก็เอาหัวหอมแดงมาซอยนะคะ แล้วก็ยังมีพริกสดค่ะนำมาซอย เพื่อเพิ่มความเผ็ดให้กับผักดองค่ะ แล้วก็นำผักทุกอย่างมาผสมกัน ซึ่งเราสามารถใส่ผักได้มากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ แล้วก็พระเอกของเราก็คือน้ำส้มจากค่ะ มีใครรู้จักน้ำส้มจากกันบ้าง น้ำส้มจากก็คือน้ำที่ได้มาจากต้นจากนะคะ แล้วเอามาผ่านกระบวนการหมัก โดยวิธีการธรรมชาติ หรือเราอาจจะเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นน้ำส้มสายชูธรรมชาติก็ได้ค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยว แต่ว่าจะไม่เปรี้ยวปี๊ดเหมือนกับน้ำส้มสายชูกลั่นนะคะ ใส่น้ำส้มจากลงไปในผักแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสเพิ่มให้มีความหวานขึ้นอีกนิดนึงด้วยการใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงที่เราเอาใส่น้ำแล้วก็ไปเวฟเพื่อทำเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็ชิมรสนะคะ มันจะต้องออกเปรี้ยวนำแล้วก็มีหวานนิดหน่อยค่ะ แล้วตัดด้วยเกลือใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ถ้าเป็นผักนิ่มๆอย่างแตงกวาเนี่ยทำเสร็จแล้วเราสามารถที่จะทานได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผักที่แข็งหน่อยอย่างเช่นมะละกอ หรือว่าถั่วงอกเราอาจจะพักไว้หนึ่งคืนแล้วก็นำมาทานได้ค่ะ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ใส่พริกซอยลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ใครไม่ชอบกลิ่นของน้ำส้มสายชูก็ลองน้ำส้มจากดูนะคะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยออกมาใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลอง ใครสนใจน้ำส้มจากเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ รวมถึงร้านที่ขายเครื่องแกงขนมจีนด้วยค่ะ ถ้างั้นขอตัวไปทานขนมจีนต่อก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ